สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ เมื่อวานก็พาคุณตาเข้าโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากสาเหตุนะคะ คุณตาก็ได้ทำงาน ร่างกายไม่ได้พักผ่อนนะคะแม่ๆ เมื่อวานก็ประมาณ 10 ถึง 11 โมงได้นะคะ คุณตาได้ไป ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอากาศร้อนนะคะ ก็ ท่านกลับมาก็รู้สึกเวียนหัวนะคะ เวียนศีรษะ นะคะ แล้วก็ แน่นท้องนะคะ ผะอืดผะอมนะคะ เวียนบ้านนี้ก็หมุนเลยนะคะ เดชะบุญนะคะ คุณตาประคองรถนะคะ ขนยามาให้น้องถึงบ้านได้ ก็รอดูอาการนะคะ เป็นเมื่อวาน รอดูอาการว่าจะหายไหมก็ไม่หายนะคะ ประมาณ 4 โมง นะคะ คุณยายก็ได้พาคุณตานะคะ มา โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งก็ เมื่อวันที่ 15 เมษา ที่ผ่านมาเราก็ได้พาท่านมา นอน 1 วันแล้วนะคะ ก็ 1 วัน 1 คืนนะคะ คุณหมอเองก็ ท่านได้ตรวจ แล้วก็ ให้นอน 1 วัน 1 คืน แล้วก็เรานัดเรามาดูผลเลือดนะคะ เมื่อวันที่เข้าวันที่ 15 เมษานัดดูผลเลือดวันที่ 22 เมษายนนะคะ ก็ลืมพาคุณตา มาฟัง เกล็ดเลือดผลเลือดว่าเป็นยังไงนะคะ พอเมื่อวานมาปุ๊บคุณหมอก็แจ้ง เม็ดเลือดว่าคุณตานะคะ เป็นตับอักเสบนะคะ อักเสบ ยาว3 เส้นนะคะ ซึ่งก็บอกแบบนั้นเนาะ ก็เลย คุณยายเองก็ตกใจนะคะ ตกใจมาก มากมากเลยนะคะ ก็เลย คุณหมอท่านก็บอกว่า อาการเป็นเหมือนเดิมนะคะ ถามคุณยายกับคุณตาว่าจะ เอ็กซเรย์ไหม อัลตราซาวด์ไหมนะคะ เมื่อวานก็โอเคนะคะ เมื่อวานก็พาคุณตา เอ็กซเรย์ แล้วก็อัลตราซาวด์ดูนะคะ ก็ประมาณ 4 ทุ่มได้ขึ้นมา พักตัวอยู่ชั้น 3 นะคะ ก็เลยหมอใหญ่ได้ให้คุณยายนี้ เข้าไปคุยกันนะคะว่า กับอาการกับผลการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ดูว่าที่สงสัยว่า ตับคุณตาจะอักเสบ นะคะก็เลย ไม่ได้อักเสบนะคะ ทีนี้ก็คุณตาเองก็ปวดยังไม่หาย คุณหมอก็ได้ให้ใส่น้ำเกลือนี่เป็นกระปุกที่2นะคะ ให้น้ำเกลือ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ เก็บอึเก็บเยี่ยวไปตรวจเจาะเลือดเมื่อวานนี้3ครั้งนะคะไปตรวจ วันนี้ เที่ยงตั้งแต่เที่ยงมานะคะก็เลย คุณหมอได้ให้คุณตาทาน เป็นอาหารเหลวนะคะ ตั้งแต่เที่ยงวันนี้เลยไปจนถึง 10 โมงเช้าจะพาคุณตาไปส่องกล้องนะคะ ไปส่องกล้องดูลำไส้ดูกระเพาะเพราะว่าคุณตาเคยเป็น กระเพาะเป็นแผลมาเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ มาระยะหลังๆนี้ลำบากนะคะน้องช้างก็ ไม่ค่อยมี ยาทานนะคะไม่ค่อยมีอาหาร ก็ลืมดูแลตัวเองนะคะ10 โมง 11 โมงบ้างได้ทานข้าวเช้า มาตอนนี้คุณตาเองก็ ร่างกาย ก็จะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เนาะพูดไปแล้วเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ ก็เลยพาคุณตาพรุ่งนี้จะเอาคุณตาไปส่องกล้องนะคะ ไปส่องกล้องประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจนะคะท่านก็ได้นอนพักผ่อนทั้งคืนเลยนะคะคุณยายก็เฝ้าแต่คุณตาก็ถามตลอดเป็นห่วงน้องช้างอยู่ที่บ้านว่าจะเป็นยังไง นะคะก็เลยคุยกับคุณตาว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะให้ พี่น้อง ควานลินควานอ่อนลูกเขยช่วยกันดูแล ช่วยกันให้น้ำให้ยานะคะแต่ท่านก็ยังเป็นห่วง นะคะห่วงน้องแต่ร่างกายตัวเองก็ลืมดูแลนะคะ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจ นะคะเป็นกำลังใจให้กับ คุณตาบุญมาวัย51 ปีด้วยนะคะพรุ่งนี้ส่องกล้องนะคะดู วันนี้ก็ มาพาแม่ๆดูอาการคุณตานะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ